สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ มาพบกับครูแนนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วเนาะที่เราเจอกันนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์เนาะก็คือเรื่องที่คุณครูแนนจะสอนวันนี้ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ นักเรียนอ่า อ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนเรื่องแรกก็คือให้นักเรียนเนี่ยรู้จักเกี่ยวกับเครื่องหมายการเปรียบเทียบจำนวนก่อนนะคะ ก็คือเครื่องหมายเท่ากันนะหรือเครื่องหมายเท่ากับเนาะอ่าในในในที่นักเรียนรู้จักกันเนาะเป็นเครื่องหมายแบบที่มีขีดสองขีดนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นอ่าเครื่องหมาย แสดงการไม่เท่ากันนะคะอ่ามันจะมีคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับเลย แต่ว่ามันจะมีขีดตรงกลางผ่ากลางมาใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือจะเป็นสัญลักษณ์แสดงเครื่องหมายมากกว่า อ่าต่อไปก็คือจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเทคนิค ให้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะใช้อ่าเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ายังไงบางคนยังสับสนอยู่เลยเนาะอยู่ป สี่ แล้วเนาะอ่าเดี๋ยวคุณครูมาสอนนะคะว่าจะหันหน้าทางไหนดีหน้าที่เรียกว่ามากกว่าอ่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ อ่ะก่อนอื่นคุณครูจะยกตัวอย่างตัวเลขสองจำนวนนะคะก็คือ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ คุณครูจะถามนักเรียนว่าจำนวนสองจำนวนนี้มีค่าเท่ากันหรือไม่อ่ะ เริ่มแรกคือให้นักเรียนนะคะพิจารณาทีละหลักก่อนอ่ะหลักแรกเนาะจะเป็นหลักแสนใช่ไหมคะ ลูกก็มาดูก่อนว่าสี่ของเราเนี่ยเอาสองค่าเนี่ยมาเทียบกันเปรียบเทียบกันว่าสี่ตัวแรกที่เป็นหลักแสนเนี่ยมีค่าเท่ากันไหมอ่าเท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ต่อมาสี่ตัวที่สามขอโทษค่ะสามนะคะอยู่ในหลักหมื่นสามอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากันไหมคะนักเรียนอ่ะสามอยู่ในหลักหมื่นทั้งสองค่าที่เราเปรียบเทียบกันก็คือมีสามเท่ากันเนาะคะหลักหมื่นก็คือสามหมื่นเนาะต่อมาก็คือในในส่วนของหลักพันของเราอ่ะค่าหนึ่งค่าของเราเป็นหลักพันของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งอีกหลัก อีกหลักหนึ่งอีกค่าหนึ่งของเรามีค่าเท่ากับสองอ่ะนักเรียนจะเห็นแล้วว่าหนึ่งกับสองของเรามันไม่เท่ากันใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นสองจำนวนนี้ก็ให้แทนสัญลักษณ์ไม่เท่ากันเนาะ อ่ะคำถามต่อไปแล้วจำนวนใด มีค่ามากกว่ากันอ่าทีนี้ให้นักเรียนมารู้จักเครื่องหมายถัดไปคือเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะ อ่ะ จำนวนเดิมเลยที่คุณครูบอกนะคะ หลักแรกคือสี่เท่ากันใช่ไหมคะหลักที่สองคือหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือมีสามเท่ากันเห็นไหมคะ ต่อมา เป็นหลักพัน หลักพันของเรามีค่าทำไมคะ ไม่เท่ากันใช่ไหม แสดงว่าหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าสองใช่ไหมคะ จะได้ว่า สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ น้อยกว่า สี่แสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ นักเรียนเห็นไหมคะ หลักพันของเราไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยใช้เครื่องหมายแสดงจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหมอ่ะ ทีนี้ ทริคของครูแนนก็คือให้นักเรียนสังเกตว่าเครื่องหมายมากมากกว่าหรือน้อยกว่าอ่าบางคนสับสนใช้ไม่เป็น ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่า เวลาเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า อันไหนตัวเลขไหนสองจำนวนที่มันมากกว่าให้นักเรียนอ้าปากเครื่องหมายไปทางที่ตัวเลขมากกว่าเห็นไหมคะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง สองมากกว่าใช่ไหมมันก็เลยอ้าปากไปทางสองเห็นไหมเครื่องหมายของเราก็จะหัน ตูดแหลมๆไปทางเลขหนึ่งซึ่งหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าสองใช่ไหมคะอ่า อ่ะข้อต่อไป นะ ข้อต่อไป ครูแนนเปรียบเทียบว่าสองตัวเลขนี้ นักเรียนควรจะเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปเนาะ สองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ กับ สองแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ อ่ะ บางคนจับข้อสังเกตได้แล้ว เริ่มแรกก่อนตัวที่หนึ่ง หลักแสนของเรา มีสองเท่ากันถูกต้องไหมคะ ต่อมา หลักหมื่น สามหมื่นเท่ากันใช่ไหมคะ ต่อไป ถ้ามันเท่ากันเราก็พิจารณาหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน ต่อไป ห้าใช่ไหมคะ ห้าในหลักพันทำไมคะ มันก็ยังเท่ากันอีกใช่ไหม อ่า หลักถัดไปที่เราจะพิจารณาก็คือหลักร้อย หลักร้อยของเรา อ่า ปรากฏว่าหลักร้อยของเรา หกกับสองใช่ไหมคะ อ่ะ การใส่เครื่องหมายเหมือนกัน การใส่เครื่องหมาย นักเรียนลองดูนะ หกกับสอง เราจะอ้าปากไปทางไหนดีคะ ครูบอกแล้วว่าเราจะต้องอ้าปากไปทางเลขหกใช่ไหม เพราะว่าหกมันมากกว่าสองใช่ไหมคะ อ่ะ ก็อ้าปากไปทางหก เพราะว่ามัน มันจะต้องอ้าปากไปทางตัวเลขที่มากกว่านะ อ่า ดังนั้น เราจะสรุปได้ว่า สองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ มากกว่า สองแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานและ อ่ะ ให้นักเรียนเปิดใบงานที่ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะ จะให้นักเรียนทำ อ่า เขียนแสดงการเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างที่คุณครูเว้นไว้ให้ อ่ะ ในส่วนในส่วนของใบงานข้อหนึ่งถึงข้อสามเราทำไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะคุณครูทำตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มมาทำข้อที่สี่พร้อมๆกันนะคะอ่ะข้อที่สี่ นักเรียนลองดูซิ เวลาเราเปรียบเทียบเราก็เปรียบเทียบระหว่างสองข้างของเราเนี่ยเท่ากันหรือไม่ใช่ไหมสองจำนวนที่คุณครูยกตัวอย่างเนี่ยมีค่าเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่าให้นักเรียนเริ่มดูทีละหลัก หลักแรกของเราเป็นหลักสิบล้านใช่ไหมคะเลขห้าดูซิเท่ากันไหมซ้ายกับขวาเท่ากันถูกไหมคะอ่ะต่อไปหลักล้านสี่กับสี่เท่ากันอีกไหม เท่ากันอีกมีสี่ล้านเท่ากันอ่ะต่อไปหลักหลักแสนของเราศูนย์เป็นศูนย์เท่ากันอ่ะนักเรียนลองดูซิดูด้วยดูเฉยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าสองค่าของเรามีค่าทำไมคะ เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะต้องใช้เครื่องหมายเท่ากันนั่นเองอ่ะต่อไป ในส่วนของข้อที่ห้าเริ่มดูทีละหลักเหมือนกันนะคะนักเรียนอ่ะเราจะดูหลักแรกของเราหลักล้านของเรามีทำไมคะเท่ากันถูกไหมแปดล้านเท่ากันอ่า ต่อไป หลักแสนทำไมคะ อ่าก็เท่ากันอีกใช่ไหมคะเก้าแสน ทีนี้นักเรียนลองดู หลัก หลักหลักหมื่นกับหลักพันของเราเห็นไหมคะนักเรียนมีศูนย์เหมือนกันใช่ไหมอ่าทีนี้เรามาพิจารณาที่หลัก นี้เลย หลักร้อยเห็นไหมคะเป็นสามกับสี่ใช่ไหม สามกับสี่นักเรียนดูสิเลขสามกับเลขสี่คุณครูบอกแล้วว่ามันจะต้องอ้าปากไปทางไหนคะมันจะต้องอ้าปากไปทางตัวเลขที่มากกว่าใช่ไหมอ่ะสาม สามกับสี่ เลขไหนมากกว่ากันเลขสี่มากกว่าใช่ไหมเลขสี่มากกว่าดังนั้นก็ต้องอ้าปากมาทางเลขสี่แล้วก็ต้องใส่เครื่องหมาย มากอ่าใส่เครื่องหมายอ้าปากไปทางสี่นะแต่เราจะต้องอ่านว่าแปดล้านเก้าแสนสามร้อยสี่สิบสองน้อยกว่าแปดล้านเก้าแสนสี่ร้อยสามสิบสองนั่นเองอ่า ตัวต่อไปอ่าคุณครูวงกลมให้แล้วในนี้อ่าในสไลด์ของครูครูวงกลมให้แล้วว่าเลขเก้าของเราเห็นไหมคะเลขเก้าของเราเลขเก้าก่อนหน้านี้หลักก่อนหน้านี้คือเท่ากันหมดเลยเห็นไหมคะหกสิบหกล้านแปดแสนแปดหมื่นเท่ากันเนาะทีนี้ ในในส่วนของหลักพัน หลักพันของเรามีเลขอะไรที่ มันมากกว่าคะเลขเก้าเห็นไหมคะเลขเก้ามันมากกว่าเลขแปดใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้นเวลาเราเขียนเราก็ต้องอ้าปากไปทางเลขฝั่งไหน เราก็ต้องอ้าปากมาทางเลขฝั่งเก้าใช่ไหมอ่า แล้วก็ใส่เครื่องหมาย อ่าเวลาอ่านอ่านเลยว่า หกสิบหกล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปดมากกว่าหกสิบหกล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนั่นเองอ่ะ ข้อต่อไป ข้อที่เจ็ด อ่านักเรียนดูนะ ข้อที่เจ็ดของเรา ดูทีละตัวเหมือนที่คุณครูสอนเลยนะคะ นักเรียน ข้อที่เจ็ด หลักแรกเป็นหลักล้าน หลักล้านของเราเท่ากันไหมคะ ห้าล้านเท่ากัน หลักที่สอง ต่อมาพิจารณาทีละหลักนะลูกนะ ข้อที่สองเป็นหลักแสนเห็นไหมคะ หลักแสนก็เท่ากันอีก หลักหมื่นก็เท่ากัน หลักพันก็เท่ากัน อ่า เท่ากันหมดเลยด้านหน้า อ่ะ และก็ทำไมคะ ทุกตัวเท่ากันด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นข้อที่เจ็ดก็ต้องใช้เครื่องหมายเท่ากันหรือเท่ากับเนาะ ต่อไปข้อที่แปด ตัวเลขมันสลับกันอยู่นะ ข้อที่แปดนักเรียนดูดีๆนะคะ ข้อที่แปดเริ่มจากสอง อ่ะ เริ่มจากสอง อืม มองไม่ค่อยเห็น อ่า เริ่มจากสองก่อนนะ อ่ะ สอง ยี่สิบสามล้าน ยี่สิบสามล้านเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปหลักนี้เลยง่ายมาก จับพิรุธได้ง่ายมาก อ่ะ อันนี้นักเรียนลองดูนะ เอ่อ หลักแสนของเราเป็นศูนย์ใช่ไหม แต่หลักแสนของอีกข้างนึงตั้งเก้าแสนเนี่ย ดังนั้นเราจะต้องอ้าปากทางฝั่งไหน ใส่เครื่องหมายอ้าปากไปทางฝั่งเลขเก้าใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นเราจะอ่านข้อนี้ได้ว่า ยี่สิบสามล้านเก้าหมื่นแปดพันห้าสิบห้า น้อยกว่า ยี่สิบสามล้านเก้าแสนแปดพันห้าสิบห้า ใช่ไหม อ่ะ ต่อมาข้อที่เก้า นักเรียนลองใส่เครื่องหมายดูก่อนเนาะ ก่อนที่คุณครูเฉลยนะคะ อ่า ข้อที่เก้า ดูทีละตัวเหมือนเดิม อ่า ไอลองทายดูซิข้อนี้จะใส่เครื่องหมายอะไร ข้อที่เก้า อ่า ตัวเลขเก้าล้านเหมือนกัน ตัวที่สอง หลักแสนมีห้าเหมือนกัน หลักหมื่น อ่ะ เห็นไหมคะ หลักหมื่นของเรามันต่างกันใช่ไหม หลักหมื่นเป็น ฝั่งนี้เป็นหก หลักหมื่นฝั่งนี้เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราจะใส่เครื่องหมายว่ามันอ้าปากทางไหน เราก็ต้องใส่เครื่องหมายอ้าปากมาทางฝั่งเลขเจ็ดใช่ไหม เพราะว่าเจ็ดมันมากกว่าหกใช่ไหมอ่ะใส่เครื่องหมายอ้าปากไปทางฝั่งนี้ ดังนั้นข้อนี้ก็จะอ่านได้ว่าเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดน้อยกว่าเก้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ อ่ะตัวสุดท้ายข้อนี้ใส่เครื่องหมายมากมากกว่าใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป เอ่อ ในใบงานที่ ให้นักเรียนเปิดใบงานที่ หนึ่งจุดสี่จุดสอง เนาะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนนะเหมือนกันเลยกับใบงานก่อนหน้านี้เนาะ ให้นักเรียนใส่ตัวเลข เอ่อ ใส่เครื่องหมายเนาะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน แต่ตัวเลขของเราเนี่ยจะเยอะเยอะขึ้น มันจะเป็นหลักร้อยล้านและ อ่ะ ครูแอบวงกลมไว้ให้นักเรียนและตัวแรกเห็นไหมคะ ห้า ในหน่วยของ ในส่วนของหลักพันใช่ไหม หลักพันมันต่างกันใช่ไหมคะ ห้ากับ ห้าพัน กับ หกพัน อ่ะ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายอ้าปากไปทางฝั่งหกเนาะ อ่ะ เราจะอ่านได้ว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด น้อยกว่า ห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะ อ่ะ ต่อมา ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่า อันไหนที่ไม่เหมือนกัน อ่ะ เก้า หลักร้อยล้านเหมือนกัน หลักสิบล้านเหมือนกัน หลัก หลักล้านเหมือนกัน อ่า ต่อไป หลักแสนหลักหมื่น หลักแสนหลักหมื่นเหมือนกัน อ่า ตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือหลักอะไรนักเรียน หลักพันใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ หกพันกับสี่พัน ดังนั้นเราก็ต้องอ้าปากไปทางฝั่งเลขหกเนาะ อ่า ต่อไป ข้อที่สาม หลักแรกของเรา หลักร้อยล้านเหมือนกันไหมคะ ร้อยล้าน เหมือนกันเลย เก้าแปดเก้า ใช่ไหม เลขเก้า เลขแปด เลขเก้า อ่ะ เหมือนกัน ต่อไป หลักต่อไป หลัก หลักแสนก็มีเลขเก้าเหมือนกัน หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน อ่ะ เหมือนกันเลย เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ใช่ไหม อ่ะ ตัวถัดไปก็เหมือนกันอีกใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายเท่ากัน อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน ข้อสุดท้ายของเรานะคะ เริ่มดูที่หลักร้อยล้านเหมือนเดิม อ่ะ เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันใช่ไหม ตัวเลขถัดไปเป็นตัวเลขแปด อ่ะ แปดเหมือนกัน แปดเหมือนกัน อ่ะ ส่วนที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวเลขอะไรคะนักเรียน ในส่วนของ ในส่วนของหลักอะไรคะ ในส่วนของหลักหมื่นใช่ไหม หลักหมื่นของเรา ตัวหน้าของเราเนี่ยเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ อ่า แต่ตัวด้านหลังของเรา จำนวนหลังของเรามันเป็นเลขอะไรอยู่ เลขศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นเราก็ต้องอ้าปากมาทางฝั่งไหน ฝั่งเลขห้านั่นเอง อ่า อ่ะ นักเรียนคงเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากันแล้วเนาะว่าใช้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแนนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าครูจะสอนในเรื่องของการ เรียงลำดับนะคะจากน้อยไปมากจากมากไปน้อยเนาะะเดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ